สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้จะพามาทำ ผัดคะน้านะคะ ผัดคะน้าใส่เต้าเจี้ยวนะคะ เอาน้ำมันลงไปก่อนนะคะ วัตถุดิบก็มีคะน้านะคะ คะน้า แล้วก็ มีพริกกระเทียมตามเต้าเจี้ยว แล้วก็หมูสับนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่า มีพริกไทย แล้วก็ซอส น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปก่อนนะคะ ใส่พริกกระเทียมลงไปก่อน ผัดกระเทียมให้หอมเลยนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ พริกให้หอมเลยนะคะ รอสักแป๊บหนึ่ง ผัดไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เริ่มหอมแล้ว จากนั้นเราก็เอาหมูสับใส่ลงไปนะคะ ผัดหมูสับให้สุกเลยนะคะ กระทะแห้งเราก็เติมน้ำนะคะ เดี๋ยวรอหมูสับสุกก่อน ผัดคะน้าหมูสับใส่เต้าเจี้ยวนะคะ พอจากนั้นเราก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ ใส่เต้าเจี้ยว เติมน้ำอีกหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสน้ำมันหอย พริกไทยนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็ตามด้วยคะน้านะคะ แล้วก็ผัดเลยค่ะ ผัดให้คะน้าสุกเลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยนะคะ รอคะน้าสุกก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้คะน้าก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะตักใส่จานนะคะ จะชิมก่อนนะคะ รสชาติอร่อยเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คะน้าหมูสับ คะน้าหมูสับเต้าเจี้ยวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติเหมือนกับผัดผักบุ้งเลยนะคะ เพราะว่าใส่เต้าเจี้ยวลงไปด้วย ค่ะ ต่อไปก็จะมาตักใส่จานนะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ ผัดคะน้าก็ดีต่อสุขภาพนะคะ นี่เลยค่ะ กินผักสดๆนะคะ ผัดหอมๆเลย ได้ผักคะน้ามากำหนึ่งนะคะ สวยๆเลยนะคะ สดๆสวยๆเลย เสร็จแล้วนะคะ กับข้าวอร่อยๆ จานใหญ่ๆเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ